สวัสดีจ้าพี่น้องห่างหายจากการลงคลิปวิดีโอเนาะจ้าเนาะมื้อนี้กลับมาลงอีกแล้วจ้าช่องแฟมิลี่ที่รักเฮาเนาะพาเด็กหน่อยมาเล่นยามมื้อแลงเนาะจ้าเนาะ น้องกับอ้ายเพิ่นนั่นล่ะ น้องกันยานี่น้องกันยา พามาเข็นรถยามมื้อแลง เฮ้ยอีแม่กับเมียเด้อค่ะ เข็นเด็กหน่อยอยู่เด็กหน่อยอ่ะเลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยว เลี้ยวกันยาเลี้ยวมาลูก ว้าย ไปได้ไหมน่ะเชลโลครับ อาเชลโลครับพี่ยาขาเอ้ยพี่กีตาร์ขายาวมากเลย
ปวดขา
เดี๋ยว ยืนรถดุกดิกดุกดิก ไปกันยาไป กันยา มามา เชลโลสนุกไหมลูก สนุกไหมกา สนุกไหมกา นั่งนิ่งเลยเชลโล เงี้ยเงี้ยอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งอ่ะเลี้ยวครับเลี้ยว
โอ้ย
แอะอะไรวะ
รอบสุดท้ายแล้วนะ
ครับ บังคับรถด้วย เงี้ยอ่ะเลี้ยวเลี้ยวด้านไหนด้านไหนลูกด้านนี้เหรอ มา เงี้ย สนุกไหมคะน้องเชล <laughs> อ่ะบุญบุญบุญ เงี้ย เงี้
ผู้ชายก็คือกันนั่นล่ะ
ย โอ้ยคลิปนี้สำนีแล้วจ้าเนาะ
มาหาว่าแต่ผู้หญิงหลาย
บ่โดนหรอกจ้าเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวอัด
ทีมขี้แต่ผู้หญิง ผู้หญิงบอกง่ายกับมีดอกใต้กับผู้หญิงกับมีดอก
คลิปลงให้เบิ่งไหมเนาะจ้า
นั่นล่ะมาตุลามาหาว่าแต่ผู้หญิงหลาย
นี่เด้
ของไอลี่